ขอคลิปหน่อยได้ไหม
อ่ะ
คลิปภาพ
จ้ะ
วันนี้นะครับรอบสื่อภาพยนตร์คายอ้อนะครับก็ฝากด้วยนะ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับทุกคนชาวไทยทุกคนต้องไปดูคายอ้อนะครับบอสโจครับ สิบเจ็ดกรกฎาคม
พอกันครับเจอกันนะครับ
พอกันเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคนอีสานภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ต้องไปดูคายอ้อนะครับทุกคน
ตื่นเต้นมากเลย ดูได้ทุกภูมิภาคครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมคายอ้อครับ
วันนี้ก็รอบสื่อที่ขอนแก่นด้วยใช่ไหมคะ
เอาเอากล้องพี่ได้ไหม
อืม
มีรอบสื่อที่ขอนแก่นด้วยวันนี้
เห็นเขา หลายจังหวัดอยู่นะ
ใช่
แต่ว่าเรามาโฟกัสตรงนี้ยิ่งใหญ่
ออกพร้อมกัน
นี่นะ
อ่าถ่ายให้พ่อโจ
ใช่เห็นน้ำเพชรน้ำเพชรนางบอกน้ำเพชรนางบอกว่านางไปรอบสื่อที่ขอนแก่น
ถ่ายพ่อโจ
คือเก่าก่อนไหม
สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับในโรงภาพยนตร์ครับ มีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะฮะเรามาเจอกันเปลี่ยนจากบรรยากาศหนาห้านไปเจอกันในโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่อง
คายอ้อนะครับ
คายอ้อครับ
สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับอยากให้แฟนๆชาวไทยนะครับทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับมาดูหนังคายอ้อนะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับบอกได้เลยว่าครบรสแน่นอนนะครับเปลี่ยนจากบรรยากาศหน้าเวทีหน้าฮ้านเพราะว่าตอนนี้หมอลำปิดวงพี่น้องกันเลยต้องมาเบิงคายอ้อนะครับซื้อป๊อปคอร์นเข้าไปกินนะครับแล้วก็เบิงคายอ้อนะครับฝากด้วยนะครับคายอ้อครับ
หนาห้าน เจอกันครับ
สิบเจ็ด นี้ไปดูกันเยอะๆนะครับ
น่ารัก